สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวสายรูดนะคะ พี่น้อง ก็สำหรับวันที่ 19 นะคะ เข้าหรือหลุดเนาะมาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ วันที่ 19 รอบพิเศษนะคะ 83 กับ 01 นะคะ รอบแรกไม่มานะคะ พี่น้อง รอบพิเศษนะคะ รอบปกติก็ยังไม่มาอีกนะคะ พี่น้อง 5 ไปอยู่ข้างหน้านะคะ 57 57 ตัวนี้เนาะไปอยู่ข้างหน้านะคะ พี่น้อง สรุปรอบ 2 ก็ยังไม่มาอีกนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ มารอบสุดท้ายจริงๆนะคะ พี่น้องจ๋ารอบสุดท้ายล่างนะคะ 55 นะคะ ตัวนี้เนาะบนไม่มานะคะ รอบสุดท้ายมานะคะ ตัวเน้นรูดมารอบ BP มานะคะ รอบสุดท้ายจริงๆนะคะ พี่น้อง ก็สำหรับพี่น้องที่ตามแต่รอบพิเศษแล้วก็รอบปกตินะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่ามารอบสุดท้ายจริงๆนะคะ มาล่างเนาะ55 ตัวที่แอดชอบนะคะ ก็ไปชมและลุ้นต่อเนาะพี่น้องเนาะชมและลุ้นต่อนะคะ พี่น้องจ๋าคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดโปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ชมและลุ้นต่อนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับวันที่ 20 นะคะ วันที่แอดเพียรนะคะ พารวยนะคะ ชาแนลนะคะ หากมีเสียงภายนอกเข้ามาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ วันที่ 20 เดือน 5 ปี 64 นะคะ แนวทางฮานอยสามนอยนะคะ เจาะให้ 2 ตัวบนล่างนะคะ เด่น 0 นะคะ รูด 0 0 0 นะคะ เน้นไปที่รอบ 3 นอยเหมือนเดิมนะคะฮานอย 3 นอยเหมือนเดิมนะคะ เน้นไปที่รอบปกตินะคะ พิเศษปกติแล้วก็รอบ VIP นะคะ เรามาเจาะ0กันนะคะ 00 นะคะ 01 จะมาอีกไหม 01 02 03 04 05 06 07 08 และ 09 นะคะเว้าไร้ใยห่างเนาะพี่น้องจ๋าอย่าลืมไปกลับนะคะ ทุกแนวทางต้องไปกลับนะคะพี่น้อง แอดชอบนะคะเน้นรูดศูนย์นะคะเน้นรูดศูนย์นะคะตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะสามนอยรอบแรก รอบพิเศษนะคะเจาะรอบพิเศษปกติและ VIP นะคะ เดี๋ยว โอ้ยขออภัยนะคะพี่น้องจ๋าโอ้ยถูกขากล้อง แอดชอบนะคะ09ไปลุ้นต่อนะคะพี่น้องจ๋าลุ้นต่อเนาะ08นะคะลุ้นต่อคือเน้นตัวที่แอดชอบให้นะคะ07นะคะ07 05นะคะ02ดีไม่ดีจะมาเบิ้ล00นะคะพี่น้อง ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตัวเลขอาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ ก็โปรด ชมด้วยความบันเทิงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะรอลุ้นรอออกนะคะพี่น้องจ๋าฮานอยสามนอยของเราจะเข้าหรือหลุดนะคะ แต่ก็เข้ามาต่อเนื่องนะคะเว้นแต่ว่าจะมารอบแรกรอบที่2หรือว่ารอบที่3เนาะ ก็ชมกันต่อนะคะแต่ว่าไม่ต้องตามทุกวันเนาะลุ้นๆไปด้วยกันนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็รอลุ้นรอออกนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆปังๆทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ